ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมต้นทุเรียนเล็กนะครับ ที่หลังจากที่เราใช้ฮิวมิก น้ำหมัก เปลือกมังคุด น้ำหมัก จุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในการขับไล่แมลงป้องกันกำจัดเชื้อรา แล้วก็ฝังลูกบอลนะฮะ อันนี้จะมาดู หลังจากที่เราใช้ไปประมาณสองอาทิตย์มั้งฮะ น่าน่าจะประมาณนั้นคร่าวๆ เราก็จะเห็นใบ แล้วเราจะเปรียบเทียบออกเลย อันนี้ก็จะเป็นใบเก่าเห็นไหมฮะ ตามตามตามนิ้วมือที่ผมชี้ก็จะเป็นใบเก่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใบใหม่ ใบใหม่ก็ดู มือผมจะเลอะนิดนึงพอดีเข้าไร่นะฮะ อันเนี้ย การแตกยอดเดินดีอย่างนี้ หมายถึงว่าดินเราดินดินของเราเนี่ยที่เราปรับด้วยฮิวมิก โดโลไมต์ปูนขาวหรืออะไรก็ตามที่ที่ทางชมรมเราได้นำให้ใช้นะฮะ พอรากเดินได้ปลดล็อกธาตุอาหารในดินต้นไม้ก็แสดงให้เราเห็นเห็นไหมฮะยอดอ่อน ยอดอ่อนยอดใหม่ อันนี้ยังไม่ทันแก่เลยยอดยอดออกใหม่อีกแล้วเห็นไหม เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว นะครับ ไม่ใช่มีแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับผมจะพาไปดูอีกหลายๆต้นนะครับ อ่ะ ผมพาไปดูต้นนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะปลูกกล้วยน้ำว้าอยู่ข้างๆ ผมก็จะปล่อยให้มันรก รกโดยธรรมชาติไปเลย เน้นเน้นอิงธรรมชาติให้มากที่สุดเห็นไหมฮะอันนี้อันนี้จะเป็นยอดใหม่ข้างบนจะเป็นยอดใหม่ ยอดใบใบยังเพสลาดไม่เต็มที่เลย หางปลาทูออกไปอีกแล้วนะครับ เริ่มผลิเริ่มอะไรออกไปแสดงให้เราเห็นเลยนะว่า ดินดีรากเดินได้ดินไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างมากเกินไปรากสามารถเดินได้เนี่ยที่เราใช้เนี่ยก็ แสดงผลให้เราเห็นละ ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี ลดต้นทุนนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวพวกนี้ที่ที่ผมได้พาทำ ทำไว้ใช้เลยครับอันนี้ผมพาทำแล้วทดลองให้ดูเลยว่าเป็นยังไงอันนี้ดูใบเก่านะครับ อันนี้คือใบเก่าที่มาจากแปลงเพาะแล้วผมปลูกเนี่ยผมจะไม่มีสแลนไม่มีผ้าพรางแสงนะครับผมมองว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุนโดยใช่เหตุเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนึงเราไปดูต้นไหนดีอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูต้นข้างบนอันนี้ก็จะเป็นป่าป่ารกๆที่ผมทิ้งไว้เลย ซึ่งเราจะอิงธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ อ่า มาดูต้นนี้ เห็นไหมฮะต้นนี้ อันนี้ชัดเจนเลย อันนี้ชัดเจนเลย ใบเดิมเห็นใบเดิมไหมครับไอ้ที่ทุกท่านกังวลกันมากมากเลยผมเห็นแต่ใบเหลืองใบเป็นจุดทำยังไงดีไม่ต้องทำอะไรครับ ปล่อยนะครับ เราแค่ปรุงดิน เติมจุลินทรีย์เติมฮิวมิกเติมจุลินทรีย์ซาวข้าวจุลินทรีย์จาปลวกนะครับเนี่ยเห็นเลยฮะชัดๆพาดูชัดๆเลย ถ้าตายอ่ะบางคนเขาก็จะบอกว่าใส่เยอะตายชะงักลากนู่นลากนี่เนี่ยครับ ผมให้ดูเลย ตายไหม เป็นยังไงดีเฟกอันนี้ดูรอบๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเราเอ๊ะ ขี้โม้ เราหลอกสมาชิก เนี่ยครับให้ดูอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะชัดเจนไหมอย่างนี้ แบบนี้ชัดเจนมากกว่านะครับ ใบดงใบดาบ หางปลาทูออกมาละใบดาบยังไม่เท่าไหร่เลยเห็นไหมนี่การเจริญเติบโตถือว่าทำได้ดีนี่ดูข้างล่างเห็นไหม นี่ฮะ การปลูกก็ปลูกง่ายๆไม่ต้องไปทับโคงทับโคนไม่ต้องไปอะไรเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะครับ ส่วนต้นนี้อันนี้ก็จะเป็นหมอนทอง หมอนทองอ่าผมพามาดู หลังจากที่เราหยอดจุลินทรีย์ นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับหยอดจุลินทรีย์หยอดจุลินทรีย์ซาวข้าวฮิวมิกอันนี้ดูใบดูใบ นะครับ นี่เห็นไหม เริ่มละ ดูสีดูสี ชัดเจนไหมครับ แสดงให้เราเห็นว่าอย่างไรบ้างสมาชิกไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ผมอยากให้สมาชิก นำไปทำ ในแปลงของท่านลงมือทำนะฮะลูกบอลจุลินทรีย์จุลินทรีย์จาปวกจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะฮะที่ผมพาทำน้ำหมักเปลือกมังคุดมะนาวมะกรูดอะไรพวกนี้ไล่แมลงได้ดีคุณเห็นไหมครับว่าไม่มีแมลงเข้ามารบกวนแม้แต่นิดเดียวไม่มีเพลี้ยเห็นไหมฮะ ไม่มีเลย อันนี้เราไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรแต่เพียงแต่ว่าทางชมรมเองอยากให้ทุกท่านเนี่ย ลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับขอบคุณครับ